การรับบริจาคโลหิตถือเป็นการต่อลมหายใจนะครับซอยเหลือชีวิตของเพื่อนมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญได้ร่วมกับโรงพยาบาลอำนาจเจริญครับออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่อยู่ที่โรงเรียนน้ำปลีกศึกษาอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ นางทิติวรดาเทพเสนา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ได้นำคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกันออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ ดวงตา และอวัยวะ อยู่ที่หอประชุมโรงเรียนน้ำปลีกศึกษา ตำบลน้ำปลีก อำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ งานนี้นะครับก็มีคณะครูนักเรียน โรงเรียนน้ำปลีกศึกษา รวมไปถึงพี่น้องประชาชนใกล้เคียง ผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ ประกอบไปด้วยผู้บริจาคโลหิตจำนวน 32 ราย ผู้บริจาคดวงตาจำนวน 4 ราย ผู้บริจาคอวัยวะจำนวน 4 รายนำกันครับ โดยได้มาซึ่งโลหิตสำหรับใช้ในการซอยชีวิตผู้ป่วย เพื่อให้ได้ปริมาณโลหิตเพียงพอ มีคุณภาพปลอดภัยสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่อไป อีกทั้งเป็นการรณรงค์เพื่อเชิญชวนประชาชนมอบความฮักให้แก่เพื่อนมนุษย์ ด้วยการบริจาคโลหิต ด้วยการแบ่งปันความฮักเป็นการแสดงความฮักความเสียสละ ให้แก่ผู้ป่วยที่จะเป็นผู้รับโลหิต ที่จะซอยชีวิต ส่งเสริมให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างยั่งยืน เพื่อให้มีโลหิตสำรองเพียงพอแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลตลอดทั้งปีครับ จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคโลหิต เพื่อซอยชีวิตเพื่อนมนุษย์ โดยคุณผู้ชมครับสามารถร่วมบริจาคได้นะครับ ได้ซุมื้อครับ บ่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าจนฮอด 2 ทุ่ม ซึ่งที่จังหวัดอำนาจเจริญก็เดินทางไปที่งานธนาคารเลือดชั้น 2 อาคารปฏิบัติการโรงพยาบาลอำนาจเจริญ หรือจุดรับบริจาคโลหิตในแต่ละสถานที่ที่โรงพยาบาลเพิ่นออกไปรับในพื้นที่ต่างๆ คันเป็นทางโรงพยาบาลของอำนาจเจริญสอบถามกันได้นะครับ ที่ 045 511 940 ถึง 48 ต่อ 1177 หรือเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิตแต่ละพื้นที่หรือในแต่ละจังหวัดของคุณผู้ชมก็ได้ครับ